เก้าห้าห้าเก้าห้า
ไม่กินอาหารเสริมช่วงนี้
อ๋อ
คุณแม่วันนี้ต้องไปทำภารกิจจักรวาลนะ นี่วันนี้ก็ต้องทำนะ
ไม่เดี๋ยว
ใช่อ่ะ
กูซื้อ ด้วยเข้ามา
มากดได้เลย
แม่ เอาผู้ชายตอบแล้วมันน่าเกลียดอ่ะ จุ๋ม
อะไรคะ
หนูบอกว่าวันนี้ก็ต้องทำภารกิจนะให้ไงมันไม่ได้มันอายแล้วอ่ะ
ใช่ไงหนูไม่ได้ฟังเลยสัก
ไม่ภารกิจสร้างสิ่งมีชีวิตไงครับ
ใช่ไม่ได้พูดอะไรเลย
มากดได้กดได้ อย่าเพิ่งตัดทำไมเสื้อมันเด้งขึ้นมา
อะไรพี่พีแต่คิวมัน พี่พีแต่คิวมันบอกว่าถ้าสมมติว่าขายเสื้อไม่หมดมันจะไม่ให้หนูขึ้นไปทำภารกิจ
ไม่ได้พูด
แบบเซ็ตสี่กล่องถูกกว่านะคะคุณ
คนด่า
ถูกมาก
แม่
พี่พีขา
ขา
ล่าสุดถึงคิวจะเป็นคนขี้งกแต่วันนี้คิวจะเปย์ลูกค้าอยู่
ยังไงคะ
ทำไมรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
คิวส่งฟรียังเนี่ยตอนนี้
ของฟรีแล้ว
เสื้อทำส่งฟรีให้แล้วใครที่กดเสื้อหยุมที่พี่พีใส่อยู่ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำเราจะให้ไทยโดมไปด้วยอีกหนึ่ง
ว้าว
เท่ากับที่ซื้อเสื้อวันนี้เรามีของขอบคุณให้สำหรับผู้ที่
โอ้
ซื้อของเราในล็อตแรกนะคะไปอีกหนึ่งแบบนี้
รอดเนาะ
โอเคปะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำซึ่งเป็น limited แล้วคนที่กดไปแล้วก็ได้เหมือนกัน หนึ่งไม่ใช่ต่อหนึ่งออเดอร์ใช่ไหมคิวต่อหนึ่งตัว
เฉพาะวันนี้หนึ่งตัว
พี่ซื้อสามตัวพี่ก็ได้ยาดมสามชิ้น
ไว้
ให้มันเป็นของสัมมนาคุณ
เฉพาะวันนี้เนาะ มาเปิดตัว
กดไปสองกดไปสองแม่ก็ได้สองอัน เดี๋ยวใส่ไปให้
ไปกู้แม่ซื้อเป็น
ซื้อแล้วก็ให้เหมือนกัน
เราก็ได้
พิเศษ บุ๋มก็ได้บุ๋มได้ทั้งสามอัน
ใส่ให้ครบทุกคนนะคะเก่ง
นี่
คนซื้อ
อ่ะ
มันเป็นลูกขนเนาะ
เออ บางทีเราทากันแดด
เนี่ยนิ่มๆ
ตามตัว
เหมือนเขาไม่ได้ทำจากผ้านะ
กดแล้ว
เอาไปขายตัวดีกว่า
เออ
เออ บางทีเราทากันแดดแล้วมันอาจจะอุดตัน
เนาะ
เนี่ย
ได้
เพราะมันผลัดเซลล์ผิวที่จะขาดที่จะขาดมาก
ค่าการค่าดำเนินการใช่ปะ
หนึ่ง
อย่าได้ฉีดสีม่วงตอนนี้นะหลับได้นะคะ
ก็พอดีแล้วชีวิตผ่อนคลาย
ผ่อนคลายหลับสลบเลยนะคะหลบหลับตั้งแต่ตอนนี้
วันนั้น ชีตื่นมาด้วยความคึกมากวันนี้พี่พีทวันที่ทำอะไรที่มีอาหารเข้าอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
คุกคุกคุกฉีดสเปรย์ แล้วชีก็มาฉีดตัวนี้แล้วชีก็ดม อยู่ดีชีก็ปิดไลท์เลยแล้วชีก็ไปหลับตรงนั้น คิวสเปรย์อะไรอ่ะมันคอมากถ่ายคลิปไว้ด้วยตลกมาก
ไหนๆขอดูหน่อยให้ทุกคนดูหน่อย
ทุกคนใคร
ทุกคนเป็นสเปรย์ที่ช่วยผ่อนคลายเวลานอนหลับนะครับ
วันนั้นใครดูไลฟ์ชีคุกทำกับข้าวพี่ปูเนาะแล้วหนึ่งชีวนมาขายอันนี้แล้วชีก็ดม Deep Sleep อันนี้
แล้วก็ไปเลย
ล้มเหนื่อยเออหรูล้มเหนื่อยอ่ะ
รีบปิดเลยอ่ะ
ขอลงไลฟ์ได้ไหม
คือคือ
แล้วชีไปหลับ
จะบอกว่าสเปรย์วันนี้
ผ่อนคลายอ่ะฟินอ่ะ
อาเอาสเปรย์นอนหลับมาก่อน
ฟินอ่ะ
ไหนอะ
จะบอกว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมของประเทศไทยนะครับของประเทศไทยเนาะก็คือเขาอะทำงานวิจัยมา
โหกลิ่นดีมากอ่ะ
วันนั้นน่ะ
ไม่ไหว
ไอ้ที่สลิปทำลมแล้วเป็นไง
ตอนนี้ง่วงเราไหล
ก็เลยต้องลงเลย ได้ผลจริงใครหลับยากเดี๋ยวจะไปใช้นี่คืนนี้
ต้องใจจริง
เออรอบหน้าจะมารีวิวแล้วต้องใช้ที่สลิป
แล้วหนูซื้อเพิ่มเลยอ่ะ
ตอนคืนมากดก็ได้
หนูซื้อไปขวดหนึ่งขโมยที่นี่ไปขวดหนึ่ง
ไม่ได้มันมันหอมแต่มัน
จะหมดหมดแล้ว
ชี
ข้างบนจะหมดแล้ว
ทุกคนชีดมแล้วชีก็ซึมชีก็ง่วงชีบอกว่าฉันง่วงแล้วขอพักสายตาก่อนนะชีก็หลับอยู่ตรงนี้เครื่องนวดตรงนี้ตลกมาก
อันนี้อันนี้หมดแล้วเนี่ย
มือถืออย่างเงี้ยแล้วก็หลับ
มันอ่อนแรงมันอ่อนแรง
ใครที่หลับยากลองดูนะคะ มันอาจจะช่วยให้มันเหมือนผ่อน
เอาไปโดนแก้ว
มัน
มันผ่อนคลาย
ผ่อนคลายสมองใช่ไหมพี่พี
มันรู้สึกดี
ของพวกเนี้ย
มาเร็วมาเร็ว
มันไม่ใช่ฉีดปุ๊บแล้วง่วงหลับแบบยานอนหลับนะแม่
มันแค่รู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลายใช่ไหม
มันทำให้เราแบบ
ใช่มันช่วยให้ผ่อนคลาย คือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมีสารสกัดตัวหนึ่งจากเปลือกส้ม
อ่า
ซึ่ง ตัวไอสารสกัดเนี่ยมันชื่อมันมีชื่อด้วยนะ มันชื่อลิโมนิน มันคือสารความเปรี้ยวนี่แหละครับ ก็ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยมันให้ความผ่อนคลายเหมือนสปาเหมือนสปาเนาะยอดมากครับ
แล้วดีสลีปมีคนซื้อตามหนูบ้างไหมคะ
อะ
ที่ผ่อนคลายไม่มีใครผ่อนทุกคนหลับง่ายกันเหรอ ดิสลีป
เย้
แม่
ซื้อต้องลองหอมมาก
หอมมากดิสลีปนะเนี่ย
เมื่อกี้เขากลับลำไยมา
เหมาะเหมาะที่สุดคืออะไรรู้ไหมห้องน้ำหนูลองเอาไปฉีดห้องน้ำคือหลับกลิ่นได้ดีมากสเปรย์สเปรย์แบบ
โอ้บี หมาเราหอมได้เนาะเราเลี้ยงมันมาเรารู้อ่ะ
โล่งพี่ปู หลับกลิ่นได้ดีมากพี่ปู
พี่ทำแบบนั้นได้ยังไงพี่รังเกียจมันอ่ะ
กลิ่นอึหมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รังเกียจแต่ว่าแบบไม่รัง
แล้วพี่ทำอย่างเงี้ยแต่หนูหอมได้นี่ไง
เออ
อย่าอย่า
จะบอกว่ามันเป็น pet friendly ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกมาว่าเป็น
อืม
อย่างนั้น
pet friendly ด้วย
โหหูแมวหนูพังหมดแล้ว เขาบอกเขาไปจับลำไยมาเขาไม่กล้าเอามือเข้าหน้า
ไม่ใช่บอกว่าดมได้แต่เขาบอกหนูไว้ก่อนว่าหนูจะเอาแปะไงเขาเลยต้องบอกว่าแบบเขาจับลำไยมานะถ้าหนูแบบโอเคก็ไม่เป็นไร
ก็มันเหม็น
แล้วหูแมวหนูพังหมดแล้วเนี่ย
ซื้อแล้วดิวสลีฟขอบคุณนะคะเนาะ
หูแมวหนูกลับมาแล้ว ไม่งั้นหูแมวพังเลยพี่ทั้งหูแมวหูบางอ่ะ
อ่ามีคนกดดิฟสลีฟไปสี่ขวด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่หอม
ขอบคุณค่ะ โอ๊ยแต่
แล้วก็ชอบ
ช่วยแต่หนูชอบขวดขวดเล็ก
ชอบไปฉีด
ขวดเล็กมันดีกว่ายังไงคะ
มากกว่า มันมันขวดเล็กมันเข้มข้นกว่า
ฮะ
ไม่ซื้อขวดนี้ก็พอจริงขวดขวดเล็กมันแพงด้วย อันนี้ถูกกว่าซื้อ
ไปเยอะกว่า
คุ้มกว่า
ไปฉีดในห้องน้ำเนี่ยรู้สึก
มาเดี๋ยวเราจะเข้าสู่อย่างสุดท้ายแล้วนะถ้าใครอ่ะจะซื้อเพราะเราจะไปแล้วนี่สี่ทุ่มแล้ว เราจะลงไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งครับ มาอย่างสุดท้ายมาติดต่อลูกค้าได้อย่าง
ไก่ซิ่ง
ถ้ายังติดต่อไม่ได้
เราจะไปเลย
เสื้ออยู่วันนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สามร้อย ห้าสิบเก้าบาทพี่จะได้ตัวอะไรยาดมไปด้วยอีกหนึ่ง เซตแรกเซตแรกนะคะเปิดตัว พูดก็พูดทำต่อไหมเดี๋ยวคิดดูอีกทีหนึ่ง มันจะอ่านอีกนานมากกว่าจะได้ล็อตต่อไปนะคะทำมีจำนวนจำกัด ทั้งโลกมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวย้ำว่าทั้งโลกทำผลิตมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวเท่านั้น อันนี้ไซส์ M อยู่ที่อกอยู่ที่ สี่สิบสี่ ไซส์ เอ็กซ์ แอล อกอยู่ที่ สี่สิบ เอ๊ะพี่พีชใช่ไหมไซส์ M อก สี่สิบสี่ป่ะ
ใช่
ไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่อกที่ สี่สิบแปดป่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีแค่นี้ทั้งโลก ต้องใช้คำว่าทั้งโลกมันจะไม่มีอีกแล้วทั้งโลกอ่ะแล้วได้ยาดมด้วยให้ยาดมไปอีก สีขาวก็น่ารัก
แล้ว แล้วตอนต้นไลฟ์อ่ะยังไม่ได้ลงตอนนี้ส่งฟรีแล้วแม่กดหน่อยเป็นกำลังใจอยากให้วันแรกโซเอาอ่ะอาจจะยาก
นี่
สามร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนไม่แพงหรอกถ้าเกิดทุกคนลองเอาผ้าไปอ่ะการแบบ
จริง
นึกออกปะ
ไม่ คนที่ซื้อตัวเดียวจะเสียดายเพราะอะไรวะ
ผ้าดี
มันใส่สบาย
อืม
แล้วมันไม่มีแล้วนะพรุ่งนี้เดี๋ยวคิวจะเอาเศษที่เหลือไปเผาทำลายทิ้งแล้ว
เสียดาย เสียดาย
แล้วจะบอกว่า